ใกล้เข้าสู่ฤดูของมะขามเทศกันแล้วนะคะ หลายๆท่านเริ่มที่จะเตรียมซื้อมาทำเมนูเด็ดของแต่ละคนที่โนนไทยก็เตรียมที่จะจัดงานมะขามเทศเพชรโนนไทยแล้วเหมือนกันวันนี้จะพาไปชมอีกหนึ่งสวนที่น่าสนใจค่ะ ที่สวนมะขามเทศน้องหลุยค่ะอยู่ที่ตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาที่นี่ปลูกมะขามเทศเพชรโนนไทยซึ่งได้รับความนิยมจากผู้ซื้อที่บอกว่ามะขามเทศเพชรโนนไทยนั้นรสชาติอร่อยหวานมันแล้วตอนนี้กำลังเริ่มออกฝักที่มีผลแก่สามารถเก็บเกี่ยวส่งขายได้แล้ว โดยที่อำเภอโนนไทยนั้นดินส่วนมากจะเป็นดินเค็มปลูกผักผลไม้ชนิดอื่นๆยากค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ปลูกแล้วก็ตายหมด ทำให้ชาวบ้านหลายๆตำบลต้องหันมาปลูกมะขามเทศซึ่งปรากฏว่าได้ผลผลิตที่น่าพอใจรสชาติหวานมันอร่อยและขึ้นชื่อว่าเป็นสินค้าพื้นถิ่นของอำเภอโนนไทย โดยล่าสุดได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI ทำให้ราคามะขามเทศที่นี่พุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ 60 บาท แต่ปีนี้ราคาสูงขึ้นมาอีกค่ะเป็นกิโลกรัมละ 100 บาทแต่สินค้าก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดอยู่ดีค่ะ โดยทางด้านคุณป้าสำเรียงบุญลอยเกษตรกรผู้ปลูกมะขามเทศที่สวนน้องหลุยเล่าให้ฟังว่าปีนี้ผลผลิตออกแล้วแต่ว่ายังเก็บได้น้อยอยู่เพราะปัญหาในปีนี้ก็คือมีเพลี้ยไฟระบาดจากสภาพอากาศแปรปรวนทั้งร้อนมาเร็วแล้วก็มีภัยแล้งด้วยทำให้มะขามเทศเพชรโนนไทยใบเหลืองฝักไม่เจริญเติบโตมากเท่าที่ควรแต่ว่ารสชาตินั้นยังหวานมันอร่อยเหมือนเดิมและทางอำเภอก็เตรียมที่จะจัดงานวันมะขามเทศเพชรโนนไทยในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้บริเวณหน้าอำเภอโนนไทยจึงขอเชิญชวนทุกท่านแวะมาเที่ยวชิมมะขามเทศเพชรโนนไทยกันได้นะคะ